สวัสดีครับ ผมวิทยานะครับ เป็นตัวแทนของบริษัทสตีลเมทัลนะครับ และบริษัทสตีลแฟคตอรี่นะครับ วันนี้นะครับผมก็ นี่ครับ พามาดูการเชื่อม ตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ ตัวนี้ ตะแกรงเหล็กฉีกรุ่น เอ็กซ์ เอส สี่สิบสาม นะครับ อ่า ตาประมาณนี้ครับ ความหนาประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นงานของ โรงไฟฟ้านะครับ ที่ไว้ใจ แล้วก็มั่นใจเชื่อมั่นในบริษัทของสตีลเมทัลนะครับ เราก็มีช่างนะครับ ที่ สามารถไว้ใจเชื่อถือและชำนาญการนะครับ ในการเชื่อมนะครับ ตัวนี้ งานเร่งงานด่วน งานติดตั้ง รั้วบ้าน ระเบียงฟาซาดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ นี่ก็เป็นผลงานที่เราให้มาดูกันนะครับ นี่ก็ เที่ยงแล้วนะครับ ก็ยังไม่กินข้าวนะครับ งานเร่งจริงๆครับงานนี้ ถามว่าหิวข้าวไหมหิวข้าวไหม หิวข้าวเปล่าหิวครับ <laughs> หิวนะครับแต่ต้องทนนะครับ เพื่องานเพื่อลูกค้านะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นของครับสั่งของก็ได้นะครับ เป็นตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ รุ่น ต่างๆครับตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส สามสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบสาม ครับ ความหนาทุก ทุกความหนา แผ่นเจาะรูอลูมิเนียมสแตนเลสแผ่นเช็คเกอร์เพจนะครับ ตัวนี้ก็ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาครับ ราคา มีจำนวนนะครับ ราคามีนะครับ งานสั่งทำฝาท่อชุบกัลวาไนซ์ อ่าเหล็กแผ่นเรียบ แผ่นเจาะรูนะครับ มีหมดนะครับ อ่า เรามีบริการให้นะครับ ยกโฟล์คลิฟต์สะดวกนะครับ แค่ถอยรถมา คุณก็ได้ของไปแล้วครับ อย่าลืมจ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับ โอเค ก็คร่าวๆนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อ หรือเข้ามาดูนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีลเมทัล ครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ถึง ห้า นะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ